สวัสดีครับผมแม็กเทเอานะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ Honor 7X นะครับ อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับ ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปชมกันเลย เอาละครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับผมโอ้แล้วผมจะพูดเร็วไปถึงไหนนะครับผมโอเคนะครับ Honor 7X นะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ คือแบรนด์ที่อยู่ในเครือของ Huawei นะครับ ผมเป็นแบรนด์ที่ แยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ มีดีไซน์ไม่ ต้องตกใจนะครับ ที่มีดีไซน์เหมือนกันนะครับ ภายในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ ผมมี หนังสือคู่มือครับ มันเรียกหนังสือหรือว่าสมุด มันเรียกสมุดหรือว่าหนังสือนะครับผมนะจะมีหนังสือคู่มือครับที่เราไม่เคยเปิดอ่านเลยนะครับ ผมมีเคสแข็งใสมาให้นะครับ นี่นะครับ ผมมี ตัวอะแดปเตอร์นะครับ จ่ายไฟสีขาวนะครับ ผมมาให้แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จแบบไมโคร USB สีขาวมาให้1เส้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปครับเรามาพูดถึงเรื่องของดีไซน์ของ Honor 7X กันดีกว่านะครับ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับ มองโดยรวมก็มีเสน่ห์เหลือเกินนะครับ ไม่ต้องมาเขินจะพูดจริงๆ เอ้ยไม่ใช่นะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ เหมือนกับสมาร์ทโฟนของ Huawei นะ ถ้าเราสังเกตดีๆก็จะเหมือนตัว Y9 2018 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะ สำหรับด้านหน้าของรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมหน้าจอขนาด 5.93 นิ้วครับ อัตราส่วน 18:9 นะครับผมความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ครับ ด้านหน้าครอบทับกระจกกันรอย 2.5D มาให้ด้วยนะครับ มีปุ่ม soft key อยู่ภายในจอนะครับผมด้านหน้าติดตั้งกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านนะครับผมแล้วก็ ด้านข้างตัวเครื่องด้านบนเนี่ยจะมีไมโครโฟน 1 ตัวนะครับผมถัดมาด้านล่างจะมีรูเสียบหูฟัง 3.5 พอร์ตชาร์จแบบไมโคร USB นะครับโอ้ยขออภัยครับกล้องผมไม่โฟกัส นะครับผมแล้วก็มี ลำโพงนะครับผมลำโพงหลักนั่นเองเห็นไหมตรงนี้นะครับดีไซน์ค่อนข้างบางเลย ด้านซ้ายนะครับจะมีสล็อตใส่ซิมแบบ hybrid slot นะครับรองรับการใช้งานแค่ 4G แล้วก็ 2G นะครับแล้วก็ด้านขวาจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power ที่แยกออกมานะครับ สำหรับด้านหลังครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับบอดี้ที่เป็นโลหะนะครับผมติดตั้งกล้องหลัง คู่ 2 ตัวนะครับแนวนอนนะครับ ก็ ยื่นออกมาจากตัวบอดี้เล็กน้อยนะครับความละเอียด 16 ล้านบวก 2 ล้านนะครับผมแล้วก็มีไฟแฟลชอยู่ใกล้ๆกันด้านล่างจะมีคำว่า Honor นั่นเองนะครับโดยรวมเรื่องของดีไซน์ถือว่าสวยมากนะครับ very good นะครับ ต่อไปนะครับเรามาพูดถึงสเปคของ Honor 7X กันดีกว่านะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin 659 นะครับประมวลผลแบบ Octa Core นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ GPU นะครับผมหรือว่ากราฟิกเกมอย่าง Mali T830 MP2 ครับรุ่นนี้ครับมาพร้อมแรม 4 GB นะครับแล้วก็ROM 32 GB ครับรันบน Android เวอร์ชัน 7.0 นะครับแล้วก็ครอบทับด้วย Huawei EMUI 5.1 ครับสำหรับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะมาพร้อมแบตเตอรี่ 340 มิลลิแอมป์นะครับผม เรื่องของซอฟต์แวร์ครับก็เหมือนกับ หัวเว่ยเลยนะครับ smartphone ของหัวเว่ยเลยอย่างพวก Nova 2i Y9 2018 ครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าจะไม่สามารถรองรับ Wi-Fi 5G ได้นะครับ แล้วก็จะไม่มี Gyroscope นะครับ คงต้องรออัปเดตกันสำหรับ Gyroscope นะครับ เห็นไปหารายละเอียดของเมืองนอกมาเห็นบอกว่าจะมีอัปเดตให้นะครับผม นะฮะเรื่องของ AnTuTu Benchmark ครับ รุ่นนี้เนี่ยจะได้คะแนนอยู่ที่ 82,258 คะแนน ถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะ โดยรวมเรื่องของซอฟต์แวร์ก็ประมาณนี้นะครับ มีคลังธีมให้เราดาวน์โหลดด้วยนะจ๊ะ ต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของกล้องกันบ้างครับ Honor 7X รุ่นนี้ครับก็จะมาพร้อมกล้องหลัง 16 ล้านบวก 2 ล้านนะครับ เป็นกล้องเลนส์คู่ 2 ตัวนะครับ ผมมีค่า f อยู่ที่ 2.0 มีระบบโฟกัสภาพแบบ PDAF ใส่เข้ามาด้วยนะครับผม สำหรับโหมดกล้องครับก็จะเหมือนกับ smartphone ที่ ของหัวเว่ยนะครับ ทั่วไปนะครับผมก็เหมือน Nova 2i นะครับ Y9 2018 นะครับโหมดกล้องก็คล้ายๆกันนะครับผมโอเคนะครับ เรื่องของการจับโฟกัสภาพนะครับ ผมก็ทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็เราสามารถเลือกโฟกัสหน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในหัวเว่ยเลยนะครับ ผมประมาณนี้นี่ตัวอย่างนะครับ ปรับนะครับผมว่าอยากจะให้ชัดตื้นชัดลึกขนาดไหนนะครับ สามารถปรับได้เลย นะฮะนี่ ประมาณนี้ นะฮะเรื่องของกล้องก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็พัฒนาออกมาได้ดีกว่า ผมว่ามันสวยกว่าตัว Y9 2018 ด้วยนะครับ ความรู้สึกแล้วก็ Nova 2i นะฮะ มีโหมดต่างๆมาให้ครับ ถ่ายโหมดแมนนวลได้นะครับผม ต่อไปครับเรามาดูกล้องหน้ากันบ้างครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านครับ มีค่า f 2.0 สามารถถ่าย Portrait ได้ แล้วก็กล้องหน้าก็จะออก Beauty นะครับ ในแบบของหัวเว่ยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภาพถ่ายนะครับที่ได้จากรุ่น Honor 7X รุ่นนี้นะครับว่า หลังจากที่ผมเอาไปลองถ่ายเนี่ยนะครับผมมันจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ท่านเพื่อนท่านไหนนะครับ อยากจะชมภาพถ่ายเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปเปิดอ่านได้ที่ลิงก์รีวิวด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ดูเรื่องกล้องไปแล้วนะครับ เรื่องถัดไปที่ไม่ทดสอบไม่ได้เลยครับ คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับสำหรับเกมแรกที่เรานำมาทดสอบให้ชมก็คือเกม ROV นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่า Honor 7X รุ่นนี้นะครับจะเล่น ROV ได้ frame rate เท่าไหร่นะครับ เริ่มเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 30 31 นะครับผมอยู่ในช่วงบวกแล้วนะครับเดี๋ยวลองหลบพี่ยอนก่อนนะครับ ถอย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 ลิปโป้ถอยถอย จะวัดอ่ะ จะวัดอ่ะ เอาทอน ค้อนทอทุบเลย พี่ยอนพี่ยอนอย่าเปรี้ยว ครับ บอกไว้เลยนะว่าคนดีๆตายไวนะพี่ยอน นี่ฮะเห็นไหมฮะ frame rate ก็ 30 31 นิ่งๆเลยนะครับผม นะฮะนี่นะครับผมถอยก่อนนะ ไวเลสไวเลสใจเย็นใจเย็นนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม ROV นะฮะก็ถือว่าเล่นได้ลื่นเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเรามาทดสอบกับอีกเกมหนึ่งนะครับ ชื่อเกม Rules of Survival นะครับ อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ หรือว่า Survival นั่นเองนะครับผม หลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับ ตอนนี้ผมปรับภาพกราฟิกอยู่ในระดับนี้นะครับ ถ้าปรับสูงกว่านี้มันจะ lag นะครับ นี่ครับ ปรับให้ชมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะฮะ หลังจากได้ทดสอบนะครับ โดยรวมถือว่าลื่นเอาการเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ frame rate ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แต่นะครับผมยังทำไม่ดีกับ เท่ากับฝั่งตัว GPU ที่เป็น Adreno 506 นะครับ อยู่ในรุ่น Snapdragon 626 625 นั่นเอง พวกนั้นจะ frame rate ทำออกมาได้นิ่งกว่านะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ เอาไว้นะครับ อยากจะเอารุ่นนี้เอาไว้ cast เกมเนี่ย ผมมองว่ายังไม่เหมาะนะครับ ยังไม่ใช่สายเกมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัว Kirin ตัวนี้มันจะเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับโซเชียลมีเดียถ่ายรูปแบตเตอรี่อึดๆนะครับผมถ้าเน้นจะเอาไป cast เกม ผมว่ายังไม่เหมาะนะครับ ยังไม่ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับเกม PUBG Mobile นะครับ หลังจากที่ลองนะครับ ถือว่าลื่นเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ลื่นมากนะครับ frame rate ก็อาจจะมีตกหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ค้างแบบว่ากระตุกนะฮะ ภาพก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับผม แต่ถ้าเราจะเอามา stream เกม cast เกมอย่างเงี้ยผมว่ายังไม่เหมาะนะครับผมกับ GPU ตัวนี้นะฮะ หรือว่า ตัว GPU Mali ตัวนี้นะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้กันสำหรับ การเล่นเกมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรีวิว Honor 7X รุ่นนี้นะครับถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้นะผมได้มาจากร้านค้าออนไลน์แบงกูนะครับราคาอยู่ที่ 7,000 นิดๆนะฮะถ้าใครที่สนใจสามารถเข้าไปเปิดดูพิกัดด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไงนะครับผมจะมาทำการสรุปจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยเป็นข้อนะครับให้เพื่อนเพื่อนได้นำไปตัดสินใจเลือกซื้อ smartphone รุ่นนี้ได้ง่ายขึ้นดีกว่านะครับ ในส่วนจุดเด่นข้อที่1ครับคือเรื่องของเรทราคาสมเหตุสมผลดีครับได้แรม4กิกรอม32กิกนะครับข้อที่2คือเรื่องของหน้าจอสู้แดดได้ดีครับหน้าจอสวยนะครับได้หน้าจออัตราส่วน 18:9 ด้วยนะครับได้หน้าจอที่ดูหนังฟังเพลงได้เต็มตานะครับข้อที่3คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับที่อึดมากๆนะครับข้อที่4คือเรื่องของกล้องหลังที่ละลาย หลังได้ดีเลยแล้วก็สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ข้อที่5คือเรื่องของระบบครับลื่นไหลมากๆนะครับผมแล้วก็มีความเสถียรมากๆนะครับ สำหรับจุดด้อยข้อที่1นะครับที่ผมเห็นคือเรื่องของระบบชาร์จไฟครับไม่รองรับระบบชาร์จไวนะครับผมแล้วก็ข้อที่2คือ ไม่รองรับระบบเครือข่ายแบบ 4G แล้วก็ 3G นะครับตัวเครื่องจะรองรับแค่ 4G แล้วก็ 2G เท่านั้นนะครับแล้วก็ข้อที่3คือเรื่องของการรับ Wi-Fi ครับจะไม่รองรับ Wi-Fi 5G นะครับข้อที่4คือถ้าคนที่เน้นเล่นเกมจริงๆนะครับต้องการที่จะเอาไปแคสเกมรุ่นนี้ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ท่านเพื่อนนะครับท่านไหนนะฮะอยากจะอ่านรีวิวรุ่นนี้แบบเต็มๆนะครับสามารถเข้าไปเปิดอ่านได้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ